หนุ่มอ้างถูกเป๊ก สัณณ์ชัยคุกคามพยายามฆ่าข่มขืน เพิ่งเคลียร์ประเด็นร้อนแรงไปหมาดๆ สำหรับเป๊ก สัณณ์ชัย เองตระกูล สามีของธัญญา ธัญญาเรศ ก็ดูเหมือนจะมีงานเข้าอีกรอบ เมื่อมีชายวัยกลางคนหนึ่งออกมาโพสต์ข้อความอ้างถูกหนุ่มเป๊กคุกคามและพยายามฆ่า ซ้ำข่มขืนภรรยาของผู้ปล่อยข่าว โดยงานนี้เป๊กได้ออกมาพูดแล้วว่า ตอนนี้มีเพจ Facebook ชื่อกำลังพยายามทำให้ผมเสียชื่อเสียงด้วยการเขียนข้อความและแชร์ไปยังเพจอื่นๆ ที่เป็นคนรู้จักผมหรือไม่ก็ตาม ถ้าใครเห็นหรือได้แชร์จากเพจดังกล่าว ช่วยแคปหน้าจอไว้ให้ด้วย เพื่อใช้เป็นหลักฐาน เพราะผมกำลังอยู่ในระหว่างการปรึกษาที่กฎหมายเพื่อดำเนินคดี แฮชแท็กมึงคิดอะไร กูจะไปข่มขืนเมียมึงทำไม เท่าที่มีเมียกูจะฆ่ากูตายอยู่แล้ว เวรกรรม แฮชแท็กใครเห็นช่วยกดสแปมเฟซนี้นะครับ